เวลา 12:20 น.นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพถ่าย สวดมนต์ข้ามปี ณ ห้องประชุมสารนิเทศ อาคารรัฐสภา1 ในการนี้ประธานรัฐสภากล่าวสนับสนุนกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ถือเป็นทางเลือกหนึ่งในการเฉลิมฉลองในคืนข้ามปี แทนที่การดื่มสุราหรือกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์ และเป็นการทำลายสุขภาพ รวมถึงเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ ทำให้มีผู้เสียชีวิตในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังกล่าวขอบคุณคณะกรรมการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ชมรมช่างภาพสื่อมวลชน และสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ ที่ร่วมจัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 และขอแสดงความยินดีกับคุณศศกร มานะพรชัย ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดภาพถ่ายสวดมนต์ข้ามปี และผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน ซึ่งประธานรัฐสภายังกล่าวอีกว่า โอกาสหน้าจะขอร่วมเป็นเจ้าภาพและเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนี้ด้วย